กินอะไรอยู่แถวนี้วะ ไหนลองหาดูสิ ได้กลิ่นอะไร มีเห็ดหรือเปล่าแถวเนี้ยหรือว่ากองขี้ใครมาขี้ไว้แถวเนี้ย เอ๊ะกลิ่นอะไรว่ามาจากไหนวะ
ไอตัวนั้นมันทำอะไรของมันวะ รู้สึกหิวมากเลย ใครก็ได้ถ้ามีกางเกงเอามาให้ฉันใส่หน่อยนะ ฉันรู้สึกลมเย็นๆข้างล่างอะ หากางเกงใส่ไม่ได้เลย รู้สึกลมมันเย็นมากเลยข้างล่าง ว้าว กินกันเลยพ่อกินกันเลยแบ่งเด็กๆด้วย
ไม่พอที่จะแบ่งหรอกไหนดูสิในถุงนี้มีขนมอะไรฉันกินหน่อยดิของใครวะเนี่ยมาทิ้งไว้อร่อยไม่อร่อยไม่รู้อะฉันกินแล้วห่อด้วยดีกว่า กินเยอะๆดีกว่าของใครไม่รู้อะมาพวกกินของฟรีของฟรีของใครไม่รู้มาทิ้งไว้ตรงนี้รสชาติมันโอเค เป็นยังไงพวกเป็นยังไงข้างล่างมันเป็นยังไง
ถามได้มันก็หนาวสิหนาว
ไอ้ตัวไหนวิ่งไปวิ่งมาบ้าหิวมากเลยเอาติดมือสกปรกมากเลยฉันนี่โสโครก เอ๊ะเหม็นมือตัวเองเลย ว้าวเขินจังเลยได้มองหน้าสาวใกล้ๆสาวจุ๊บฉันด้วยสาวแปรงฟันบ้างไหมเนี่ย รูนี่มีใครอยู่ไหมว่าพวก ฉันขอเข้าไปอยู่ด้วยได้ไหมขอหลบภัยสักหน่อยอากาศข้างนอกหนาวมาก
ว้าวมือสวยจังเลย เอาอาหารมาให้ฉันด้วยว่าแต่มือเนี่ยมันสวยก็จริงนะแต่ว่ามันเหม็นมากเลยอะไปล้างตูดหรือไปจับอะไรมาหรือเปล่า
เหม็นมากเลย ไหนพวก
เอาเหม็นจริง
ไอ้ทนได้ไงเอาขนมนี่เอากินขนมนี่ดีกว่าทนกินมือไม่ไหว
แต่เป็นมือสาวนะพวกแต่เป็น
สาวไม่สาวฉันไม่รู้หรอกแต่ว่ามือเธอไม่ล้างเหม็นมากเลย อะไรวะไอ้ตัวคัน คันมากเลย ไอ้ฉันก็คันตัวไม่ได้อาบน้ำ
โอ้ยโสโครกจังเลยเราเนี่ยว่าจะไปเข้าร้านตัดผมสักหน่อย โกนหนวดด้วยก็ดีนะเราเนี่ย นี่เราเป็นคนชอบเซ็ตผมแต่ว่ามันยาวเกินเลยตอนนี้ต้องไปตัดสักหน่อยแล้วมันสกปรกโสโครกมากเลย
ฉันว่าจะไปออกงานสักหน่อย แต่เลือกโบไม่ถูกเลยไม่รู้ว่าจะเอาโบอันไหนนานๆจะได้ออกงานป่านี่มันร่มเย็นจังเลยพวกรำคาญมากเลยฉันคันตัวเองมากเลย
ว้าวได้ออกมาเที่ยวป่าวันนี้พวกเราสุดยอดจังเลยนะพวก
หาดูสิแถวนี้มีอะไรให้เรากินบ้างไหม ต้องดูลาดเราด้วย อะไรติดมือฉันว่าเนี่ย3 วันแล้วยังล้างไม่ออกเลยกลิ่นยังอยู่เนี่ยตุ่ๆอยู่เนี่ยรำคาญมากเลยเลียยังไงก็ไม่ออกเอ๊ะเข็มมือตัวเองมองอะไรวะมองอะไรฉันน่ะฉันทำความสะอาดมือ เนี่ยรู้สึกว่าคันช่วงไหล่เนี่ยไม่รู้ว่าเป็นอะไรสงสัยเป็นขี้กากขึ้นไหล่หรือเปล่าวะเนี่ยมีแต่ คัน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 ไม่หายอะไรพวกนายตัวไหนอิ่มแล้วก็อยู่เฉยๆนะพวกที่เหลือเดี๋ยวฉันจัดการเคลียร์เองพวกนายมาก่อนกินอิ่มแล้วก็สบายใจฉันมาทีหลังเอ้ไอ้ตัวนี้อย่าได้เดี๋ยวนี้เป็นของฉันหมดนะจะไม่แอบอะไรยังไม่อิ่มอีกแล้ววะเนี่ย มาเลยเพื่อนๆมาเลยมากินด้วยกันมากินอาหารด้วยกันเลยเนี่ยไม่รู้ว่าใครกินเหลือไหมเนี่ยสงสัยไก่พวกตัวใหญ่ๆมันกินเหลือไว้ที่เหลือมาเรามาจัดการดีกว่าเรา เด็กๆมาเลยเด็กๆมาไม่ต้องกลัวฉันหัวหน้าแก๊งเลยมากินเลยเนี่ยนี่ฉันพากินอยู่นี่มันเด็ดมากนะแต่มันเหลือไม่เยอะนะเขากินกินที่อาหารเหลือเขา
ข้างนอกมันเป็นยังไงบ้างอะไรฉันอยากออกไปมากเลยอยู่แต่ข้างในฉันก็เบื่อก็เซ็งกินแล้วก็นอนไม่รู้จะทำอะไรอยากออกไปข้างนอกมากเลยไม่ค่อยได้เห็นข้างนอกนี่มันดีจังเลยข้างนอกมองไกลๆ
แบ่งกันกินพวกช้าๆหน่อย
ไม่รู้จะกินเร็วไปไหนช้าๆหน่อยแบ่งเพื่อนๆด้วยการกินนี่นายเป็นเร็วมากเลยที่หนึ่งเลยเนี่ยแล้วน้ำก็ไม่อาบอีกต่างหากไม่เบียดฉันอีกต่างหากเอาปากไปใกล้ๆฉันด้วย
นายก็เหมือนกันนั่นแหละพวกพอๆกันนะกลุ่มพวกเราเนี่ยความเหม็นนี่มาในที่หนึ่งเลย ไอ้นี่มันอาหารใครว่าต้องรีบกินรีบไปเลยฉันนี่มันจอมขโมยอร่อยจังเลยเจ้าของก็มาเปล่า อย่าเพิ่งมานะฉันขอกินก่อนระแวงมากเลยกินไม่มีความสุขเลย ไม่ไหวแล้วฉันอยู่ไม่ไหวแล้วตีนเหม็นมากเลยแต่ละคนเนี่ยโอ้โหไม่รู้ตีนใครเป็นตีนใครนะโอ้เหม็นมากเลยทรมานมากหายใจไม่ออกว้าวสุดยอดจังเลยพวกเรามาเล่นน้ำสงกรานต์มาเลยมาเลยตัวไหนเหม็นๆลงมาเลยเนี่ยว้าวมุดน้ำโชว์ว้าวเย็นสดชื่นจังเลยพวกนี้ดีกว่าน้ำเหม็นน้ำเน่า เฮ้ยพวกเป็นยังไงบ้างทางนู้นสบายดีหรือเปล่าสบายดีอะไรล่ะฉันออกไปไหนไม่ได้นี่อึดอัดมากเลยมีแต่กินมีแต่รอกินอยู่ในอาหารก็เอามาช้าๆหิวมากเลยไม่เอาอาหารมาให้เราอ่ะเจ้าของไปไหนวะวันเนี้ย
อย่าบ่นพวกอย่าบ่นรอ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 ไปเรื่อยๆ
โอ้ยอยากออกมาข้างนอกจังเลยโว้ยรำคาญมาอยู่ข้างในเนี่ยไม่รู้กินตัวไหนเป็นกินตัวไหนเหม็นมากเลย
ว้าวสดชื่นจังเลยพวกได้ลงมาแช่น้ำระวังปลิงด้วยนะพวกนะน้ำแถวนี้อาจจะมีปลิง
ฉันอยากอาบน้ำมากเลยขอแช่หมดทั้งตัวได้ไหมรู้สึกสดชื่นมากเลยเย็นขา
ไม่ต้องคิดแล้วพวกอย่างนายนี่มันต้องแช่ทั้งวันทั้งคืนเลยความเหม็นถึงจะหายไป
ไอ้อ้วนนายทำอะไรของนายวะ ฉันไม่มีอะไรทำ <laughs> กวนนายเฉยๆไอ้อ้วนจะมาติดตัวฉันทำไมอย่ากวนนายวะไอ้อ้วน เธอมาดูนี่สิอะไรวะเจ๊เป็ดหนุ่มหล่อ
ว้าวพวกนายนี่มันขี้เกียจจังเลยนะพวก กินอิ่มแล้วก็นอนนอนอะไรกันนักหนาว่ามีแต่ตัวอ้วน
ไปออกกำลังกายกันหน่อยดีไหมพวกเรา เฮ้ยพวกนายจะลอยไปไหนวะ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าฉันจะลอยไปไหนนะฉันก็คิดอยู่เหมือนนายนะไอ้พวกอยู่ตรงนี้นี่เองสองตัวไม่รอกันเลยทำอะไรกันวะหาปลาเหรอมีไหมปลายังไม่ได้สักตัวเลยหาไม่เจอเลยไม่รู้จะลอยไปไหนไม่รู้ว่าอาหารกินก็ไม่มีปลาในน้ำก็หาไม่เจอคิดคิดคิดที่เพื่อนจะไปไหน
ไม่รู้ว่านายไปไหนฉันก็ไปตรงนั้นแต่ฉันคิดไม่ออก
สมองไม่มีฉันลืมไปไหน <laughs> ตามตูดตลอดเลย